สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาธุระที่ ไบเทคบางนานะคะ ก็เข้ามาไหว้พระที่วัด บางนาในนะคะ ก็มาขอพรขอบารมี พระที่อยู่ในชั้นล่างของเจดีย์นะคะ ที่เป็นพระที่งดงามมากเลยค่ะ ไม่ทราบว่าพระชื่อ ว่าอะไรก็ยังไม่ทราบนะคะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกอะค่ะ ที่เข้ามา ก็เห็นพระสวยงามมาก ก็เข้ามาขอพรขอบารมีนะคะ สวยงามมากนะคะ เป็นบุญนะคะที่เข้ามากราบไหว้ และมาขอพรขอบารมีนะคะ เป็นสิริมงคลนะคะ